ที่นั่งเลยเนาะ ได้เลยก็นั่งเลยเนาะ
สวัสดีครับ มีการแจกอันไอศกรีม
ตอนนี้ก็เหลือเวลาอีก
ไอติมเขาเหรอ
56 นาทีนะครับ ที่จะได้ฟังพระเทศน์นะครับ ผมประกาศบอกแล้วว่าบ่ายโมง 9 นาที ตอนนี้เหลือเวลา
จะกินแล้วอร่อยหวานๆ เนาะ
อีก 1 ชั่วโมง พ่อแม่พี่น้องที่ยังไม่ได้รับประทานอาหารนะครับ เชิญรับประทานให้เสร็จ พ่อแม่พี่น้องที่จะทำธุรกิจเบาหนักก็เชิญนะครับ ก็ห้องน้ำก็ทิศตะวันออกนะครับ มองเห็นอยู่ทิศตะวันออกข้างๆ พระอุโบสถนะครับ
ใจดีจังเลย
แล้วก็จะมีด้านทิศตะวันตกนะครับ
อ๋อ ได้สิ ขอบคุณเนาะ
ทุกแต่เบา
ดีจังเลย
เชิญนะครับ แล้วก็พ่อแม่พี่น้องไม่ได้เตรียมแมส ปิดปากปิดจมูกมาก็เชิญมาที่ผมนะครับ มีให้อยู่แมสนะครับ มาเอาได้เลยนะครับ เดินมาตรงนี้
ตักใส่เลย หวานๆ
โยมอยครูจักรพงษ์กระโจนแถวกีบาง เรียกซีไอติม เฮ้ย สนิทเลย โอ้ ดูมันเพื่อนเลย
นี่บรรยากาศ อันนี้ก็คือท่านผู้ชมก็คือมีไอศกรีมเลี้ยงด้วย อันนี้จะเป็นภาพบรรยากาศรอบๆ เนาะ แต่ก็
รถมอเตอร์ไซค์นะ
ไม่ได้ถ่ายทอดสดเต็มอัตราหรอก ก็คือถ่าย
มอเตอร์ไซค์ตรง
สั้นๆ แล้วก็เดี๋ยวก็จะ อันนี้ระหว่างนั่งรอ
เป้าแต่เอง
นั่งรอการฟังหลวงพ่อพระเทศน์ธรรมเทศนา ก็จะให้ชาวบ้านพี่น้องญาติธรรมก็นั่งรอบริเวณ
นะครับ รวดยานพาหนะนะครับ ก็ตรงนั้นเลยห้ามเลยนะครับ <laughs> ดูให้ด้วยนะครับ เส้นทางที่จะเป็นเส้นทางแห่นะครับ
ติดตามกดไลค์กดแชร์
ศูนย์เด็กได้เลยครับ ศูนย์เด็กตรงนั้นได้เลย
ก็จะลงในช่อง
ตรงศูนย์เด็กแอบชิดเลยนะครับ ไม่จอดซ้อน
ไม่ได้ถ่ายทอดสด
ไม่จอดซ้อนคันนะครับ
ตลอดเนาะ
คณะกรรมการของเราผมบอกให้ดูด้วยนะครับ เห็นเข้ามาก็ไม่มีใครช่วยดูเนาะ จักเสียหายไปใส่รถเนาะ เออ
ไปติดตามชมได้เด้อ ตอนนี้
แต่ตรงนั้นดีแล้วครับ พอดี
นี่คือรอบๆ บริเวณ
ตอนนี้บางเบาแล้วนะครับ ไอศกรีมเข้าแถวไปเลย เข้าแถวไปเลยนะครับ มีเยอะเลยนะครับนี่
โอเค
เป็นไอศกรีมถ้วยนะครับ หวานอร่อย
มัน
หวานหอมมัน
ในช่วงแสดงพระธรรมเทศนา ก็คง
เรือ
จบคลิป
โยมออยครูจักรพงษ์พร้อมกับมุย
จะยกลบไปเลย
เอามือครูจักรพงษ์เขียนซีไว้อัดเรื่องวัตถุ เขียนซีไอศกรีมโยมออย โยมออยครูจักรพงษ์มุย
นี่คือบรรยากาศบริเวณ อร่อยไหมลูก มานี่ก่อน สวัสดีทักทาย <laughs> ได้ไอศครีม โอเค ไป ถามไป บรรยากาศตอนนี้คือรับทานเข้าแถวด้วยเลย เรียบร้อย น่ารักดี
ได้แล้วเอาอีก เอาไปข้าวเหนียว
พอแล้ว กินเยอะจัง รอคนอื่นเข้าก่อน
โอ้ คนผู้ช่วยแสงเดือนรอบสองเฮ้ย <laughs> อ๋อ ติดไอ้เจ้ารอบสามไปหน่อย โอ้ สี่บันเดินเลย
นี่คือบรรยากาศ
หมดเลยไอ้บ้า
นู่นกิน
โจรตกน้องลุกปืน
อร่อยไหม
อยู่ดีเนาะ
คนสดกินน้ำบ่
លុកแท้ๆ เฮ้ย กลางទីយូเธอ ตื้อกี่ตื้อเอง อี สเตเต สเวตเตอร์ ขนาดสวยไอติมตะวันลุกเลย กันទីយូ ទៅយកไอติม
นายชบ
อายุจบแล้ว
ยกไอติม
โอ้ นั่งตรงหน้าโจ้นี่ สวัสดีครับ หน้าโมเทรนลังมา
อายุกินเยอะจังเลย
เอ้ย อยู่บ่ช่วยนี่
อันนี้รอบสองไงอยู่ ไอ้เบอร์ 2 เนี่ย
อ้าว โอ้ ส่งจึงได้บัตรจึง เอา คุยกันในสันมาเอา อยู่หน้าคณะโมง คณะ อยู่ในสันตะวัน โมโม อยู่หน้า
ยังไงนะ
อยู่หน้าบัญชีต้อนรับเอาห้องกันเนาะ คุยพระสัน กระเดาเว้ย กระเดาเนาะ แสดงบัตรเมีย กระเดาเว้ย
ดูกล้วยน่ะ นี่บรรยากาศระหว่างรอเนาะ เนี่ยกล้วยเนี่ย
โอ้ย มันถ่ายรูปแองเจิลคุยเลย ลุงไม่เห็น
ไปดูเอา อันนั้นใหญ่ อันนั้นกล้วยหอมนู่นน่ะ ใช่ เดี๋ยวตามไปถ่ายตรงนู้นทีนึง อันนี้ นี่
โอ้ ไอติมยังไงเด้อนี่ ที่โยมกระบัดเบิดมวยขนาดใหญ่เจริญขึ้นมา ทากีกันที่อยู่มัน แต่ตอนลุงปืนแต่แท้แต่กันที่อยู่ มวยที่เฮ้ย หนูซ่อนแต่ปิ๊กเนี่ย แต่ซ่อนแต่ปิ๊กเลยนะ เออ
โอเค
ไอติมเราลุงปืนแต่แท้จะเจี๊ยจะจุ่มแล้วครับ อ๋อ โยโมสตางค์ โยโย่
อะไรน่ะ
ตู้ที่อยู่เถอะหนู ประปนประธานสภาเด้อหนู ที่อยู่กระหอม เออ จะได้เด้